ทั้งประเทศเลยนะคะ จึงทำให้ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าของเขาเนี่ยมีน้อยค่ะ แล้วก็อย่างบนยอดเขาสูงๆ แล้วก็ในอวกาศก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงแดดได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเซลล์แสงอาทิตย์นะคะโซลาร์เซลล์เกิดจากปรากฏการณ์โฟโตโวลเทอิกค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนแสงแดดให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยที่โฟตอนจะกระตุ้นอิเล็กตรอน ในสารกึ่งตัวนำนะคะ ที่อยู่ในโซลาร์เซลล์ค่ะ มีผลทำให้อิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่ทำให้กระแสไฟฟ้าไหล กระแสไฟฟ้าที่ได้จะเป็นกระแสตรง สามารถนำพลังงานที่ได้มาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสตรงนะคะ อย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่น โคมไฟตามถนนนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ค่ะ ระบบการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ จะมี สาม ระบบด้วยกัน หนึ่ง ระบบเดี่ยว เราจะใช้โซลาร์โซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะได้กระแสตรง ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสตรงค่ะ และอย่างเช่นพื้นที่ที่อยู่ไกลๆนะคะ พื้นที่ที่ไม่สามารถไฟฟ้าเข้าไปถึงนะคะ เราก็ยังใช้โซลาร์เซลล์ได้นะคะ อย่างเช่นที่แม่ฮ่องสอนนะคะ เพราะที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ เสาไฟฟ้าจะไปไม่ถึงค่ะ แต่เราก็ยังใช้โซลาร์เซลล์ใช้ได้นะคะ สอง ระบบผสม จะใช้ร่วมกับการกังหันลม แล้วก็กังหันกังหันน้ำค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ สาม ระบบเชื่อมต่อกับสายไฟฟ้านะคะ จะมีการแปลงกระแสตรงให้กลายเป็นกระแสสลับ กระแสไฟฟ้าที่เกินจากที่เราใช้งานนะคะ จะส่งให้กับการไฟฟ้าเพื่อที่ตอนกลางคืนเราจะได้มีไฟฟ้าใช้กันค่ะ
ค่ะสำหรับเทคโนโลยีการใช้พลังงานแสงแดดหรือแสงอาทิตย์มาทำให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ อย่างแรกคือการผลิตไฟฟ้าโดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือ thermal process นะคะ แล้วก็อันที่สองคือการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ
ค่ะก็ก็จะยกตัวอย่างนะคะ บนนี้ก็จะมีรูปภาพด้วยค่ะ ก็อย่างก็รูปมันก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะให้ดูประมาณว่า อันนี้นะคะจะเป็นเต็นท์พลังงานแสง จะเป็นเต็นท์พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่ว่า ที่สาที่ว่าสามารถ พับเก็บก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้างในเต็นท์นะคะ เราจะใช้เซลล์แสงอาทิตย์นะคะกรองแสงอาทิตย์ลงมาแล้วทำให้เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในเต็นท์ได้ค่ะ ชาร์จแบตโทรศัพท์หรืออะไรนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีอย่างเช่นนี้นะคะ เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ค่ะ แล้วก็นี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของโคมไฟตรงถนนนะคะ ก็จะมีเซลล์แสงอาทิตย์กรองไฟค่ะทำให้เราเปิดไฟได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วอีกอันหนึงนะคะก็คือการผลิตเซลล์โซลาร์เซลล์นะคะแบบพาราโบลาค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกโค้งทั้งคู่เลยนะคะ แล้วตรงกลางก็จะมีท่อท่อหนึ่งนะคะ ภายในท่อนี้เนี่ยจะมีน้ำอยู่นะคะ เวลาที่แสงแดดตกกระทบเนี่ยค่ะเลนส์ที่มันเป็นเลนส์นูนใช่ไหมคะ มันก็จะรวมแสงเอาไว้ตรงกลางท่อนี้นะคะ ความร้อนจะไปทำให้ไอน้ำในนี้นะคะ เดือดค่ะ พอเดือดแล้วมันก็จะเป็นพลังงานส่งไปยังกังหันลมอะค่ะ แล้วกังหันลมก็จะไปผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างของบ้านบ้านเซลล์แสงอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในปัจจุบันที่เขามีการทำกันขึ้นค่ะ แต่รูปนี้เป็นรูปแบบบ้านในอนาคตนะคะ ซึ่งมีการคิดค้นแล้วนะคะ
ค่ะคำว่าบ้านในอนาคตหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดที่ใช้โซลาร์เซลล์ในอนาคตนะคะ ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะคำว่าอนาคตอาจจะเป็นวินาทีต่อไปก็ได้นะคะ ที่จะมีคนคิดค้น เพราะฉะนั้นถ้ามีการคิดค้นขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าจะต้องได้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์มากกว่าที่เคยเป็นอยู่แน่นอนค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์แล้วก็มีจำนวนมาก ดังนั้นถ้าเราสามารถนำมาใช้ได้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าพลังงานที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เราก็ควรจะอนุรักษ์แล้วก็อย่าใช้ให้มันหมดไปเร็วจนเกินกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นจงใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็ให้คุ้มค่าที่สุด ขอบคุณค่ะ ค่ะก่อนจากกันไป เห็นเราขึ้นมาพูดอะไรก็ไม่รู้เราก็อยากรู้เพื่อนๆเนี่ยฟังเราจริงหรือเปล่า เรามีคำถามมาถามแล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากค่ะอยากตอบนะคะ เตรียมเลยนะคะ รีบลุกขึ้นมาเลยค่ะคำถามคำถามแรกค่ะ
คำถามคำคำถามคำถามแรกนะคะ จะเป็นคำถามภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งซึ่งตอบเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ว่าขึ้นมาตอบช่วยกันตอบเลยนะคะคำถามแรกนะคะ Why human have to use solar energy? ก็จะประมาณว่าทำไมคนเรานะคะถึงต้องใช้โซลาร์พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยคะ
ขึ้นมาตอบเลยนะคะ มีของรางวัลให้ด้วยนะคะอ้าวน้องคนนั้นลุกมาแล้วเข่าอ่อนลงไปแล้วนะคะ ขึ้นมาตอบเลยนะคะ น้องๆพี่มีของรางวัลให้ด้วยนะคะคำถามนะคะคำถามของเรารับรองว่าตอบอะไรก็ถูกนะคะ แค่อยากจะเห็นแนวความคิดของน้องๆว่ามีส่วนร่วมในการฟังแล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานมากแค่ไหนค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ น้องคนไหนขึ้นมาขอให้ได้เกรดสี่นะคะ ทุกวิชาค่ะ
เอ๊ะเราเจอแล้วค่ะ ไม่มีเลยจริงเหรอคะ เอ๊ะเราได้ผู้กล้าแล้วค่ะ เอาสองคน
ขออีกคนนึงค่ะ ของรางวัลมีสามชิ้นค่ะ ขออีกคนนึง มาแล้วค่ะสองทับแปดกิฟเต็ดค่ะ เฮ้ค่ะ ดีมากค่ะ เป็นรุ่นน้องที่น่ารัก ไม่มานะคะ มาแล้วออกมาแล้วค่ะมาแล้ว อ้าว พังไปแล้วช่างมัน โอเคคำถามแรกใครตอบให้น้องให้น้องตอบก่อน น้องน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะคะใจเย็นๆชื่อน้องอะไรอยู่มออะไรคะ
อยู่อยู่มสามทับสิบ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนิธิราสนาร
น้องน้องสั่นนะน้องสั่น
ขอย้ำคำถามนะคะคำถามก็คือว่า Why human have to use solar energy? เพื่อ เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า เอ่อ ที่เคยมีอยู่ใช้อยู่แบบให้ ให้น้อยลงจะโลกจะได้ลด
นี่มีขบวนมีกระบวนการลดโลกร้อนมาด้วยอย่างนี้ก็ถือว่าถูกต้องค่ะ อ่าเลือกเลย ขอบคุณค่ะ ฟังฟังเด็กสุดเราตอบบ้างดีกว่าว่าจะตอบว่าอะไรมสองครึ่งค่ะชื่อชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องกล้วยค่ะ อยู่มสองครึ่ง ถามว่า
ย้ำคำถามรอบที่สองนะคะ พี่กล้วยจำไม่ได้ค่ะ Why human have to use solar energy?
Because เอาเป็นภาษาไทยเนาะน้องจะได้ฟังกันได้
สักสามปี
ก็เพราะว่านะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาด ใช้แล้วไม่เกิดมลพิษ เราก็เลยเลือกที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
นี่ค่ะ ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะเอาของรางวัลไปเลยค่ะ
พี่เขาแอบจองสีฟ้าตั้งแต่น้องคนแรกแล้วนะคะให้น้องเลือกแต่พี่กล้วยบอกว่าสีฟ้า อ่ะเหลือน้องคนสุดท้ายแล้วค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนคำถามกันบ้างสีเดียวกันด้วยเนาะ อ่ะชื่อน้องอะไรห้องอะไรคะ
ชื่อดวงพรค่ะอยู่ห้องสองทับแปด
น้องอยู่ห้องสองทับแปดนะคะจับใจความได้เท่านี้นะคะ คำถามที่สองค่ะ
กระบวนการทำงานกระบวนการทำงานของโซลาร์เซลล์ค่ะ คำถามนี้เป็นภาษาไทยนะคะ กระบวนการทำงานของโซลาร์เซลล์ค่ะ จำกันได้ไหมคะที่บอกไปว่าโซลาร์เซลล์นะคะมันทำงานยังไง เอ่อในในแผงโซลาร์เซลล์นะคะจะมีเอ่อเป็น เป็นโฟตอนค่ะเป็นสารกึ่งตัวนำแล้วก็ไปกระตุ้นอิเล็กตรอน ทำให้เกิด การไหลของอิเล็กตรอน
โอเคค่ะ ถือว่าพี่ช่วยน้องแล้วกันเนาะ ก็เอาใหม่ คือว่าที่ถามไปเมื่อกี้นะคะ คือกระบวนการทำงานของโซลาร์เซลล์นะคะ จะขอย้ำคำตอบนะคะ ก็คือน้องบอกว่าโดยโดยที่โฟตอนนะคะ จะกระตุ้นอิเล็กตรอนในแผงในสารกึ่งตัวนำในโซลาร์เซลล์นะคะ จะทำให้อิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่ ซึ่งก็ทำให้เกิดพลังงานขึ้นมานะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เอาของรางวัลไปได้เลยค่ะ ให้ให้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่นั่งฟัง ความคิดแล้วก็โครงการดีๆนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ก็ การมีการแข่งขันอีกนะคะ เดี๋ยวเราฟังนะคะ
ค่ะก็จะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มันมีการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ ทางสิ่งประดิษฐ์ทางเป็น เป็นโครงเป็นภาพศิลป์นะคะ ซึ่งว่าเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละค่ะ เป็นภาพศิลป์นะคะก็คือภาพที่เราที่เราจะสามารถใช้วาดรูประบายสีลงไปก็ได้ค่ะ หรือว่าเราไปตัดภาพมาแปะทำเป็น pop-up หรืออะไรประมาณนี้นะคะ